สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในเหรียญสะสมแล้วก็เหรียญพระเครื่อง ช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้ว วันนี้นำเสนอเกี่ยวกับเหรียญพระเจ้าตากสินนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ณ วิหารวัดสัตหีบชลบุรี ในฐานะเคยเป็นทหารนยเก่านะครับผม เหรียญเหรียญนี้เราจำได้นะครับ เคยมีประสบการณ์จากข้าราชการของนยที่สามจังหวัดชายแดนใต้ แล้วก็ที่เป็นข่าวโด่งดังก็คือหมูป่านะครับ ที่มีหน่วยซิลเข้าไปช่วยเหลือก็แขวนเหรียญเหรียญนี้อยู่นะครับ แล้วก็ท่านพลเรือโทไม่ทราบชื่อนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ที่เอาไปแจกนะครับกำลังพลแล้วก็แจกชาวบ้านในตอนที่หมูป่าติดอยู่ในถ้ำนะครับ ก็คือเหรียญรุ่นรุ่นนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ กล่องสีฟ้าเนื้อกระไหลทองก็จะมีเนื้อทองแดงด้วย มีแบบเป็นเซตด้วยนะครับ นี่ก็คือกล่องนะนะครับ นี่ก็คือกล่อง นี่ครับ ลักษณะพื้นเหรียญเป็นเหรียญลักษณะทรงกลมนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อ่า ท่านกำลังเงื้อดาบจะฟันนะครับ เงื้อดาบจะฟันนะครับ เห็นไหมครับ มือด้านซ้าย นิ้วมือด้านซ้าย ชี้ทะลุ เกือบถึงขอบติดขอบเลยนะครับ ติดขอบเลย ความหนา นี่นะครับ อ่า ด้านหลังก็จะมีตราของหน่วยซิลนะครับ สัญลักษณ์น้ำฟ้าฝั่งสลามโต้คลื่นนะครับ หน่วยสงครามพิเศษทางเรือนะครับ หากพูดผิดขออภัยนะครับ ผมเขียนว่าที่ระลึกสร้างพระบรมราชอนุสาวรีย์ใช่ไหมครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เรามาส่องกันเลย โอ้โห เหรียญนี้เป็นเหรียญที่เป็นมีเขาเรียกอะไรมีประสบการณ์นะครับ ปีสองห้าสี่สามนี่ครับ นี่ครับ พระเจ้าตากสินชัดๆนะครับ ประสบการณ์แล้วนะครับ เหรียญมีประสบการณ์ เหรียญนี้เจ้าซื้อเจ้าหาอยู่ในเว็บของนยนะครับ ก็ประมาณพันกว่าบาทพันห้าถึงพันแปดนะครับ เฉพาะเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็คือเหรียญเอ่ออะไรอ่ะกระไหลทองนะครับกระไหลทอง นี่ครับ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ถือว่าจะทำเหรียญได้สวยงามนะครับ เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะครับ ดูนิ้ว นี่เห็นไหมครับ นิ้วติดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นิ้วชี้เป็นนิ้วชี้ นิ้วโป้งเป็นนิ้วโป้งนะครับ ดูให้ดีนะครับ เหรียญนี้ ประสบการณ์มีแล้วนะครับ นี่ก็คือสนิมเขียวนะครับที่เขาเรียกว่าสนิมเขียวนี่แหละครับถึงใส่กล่องดียังไงถ้ามีอากาศเข้าไปทำปฏิกิริยากับความชื้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่ระลึกนะครับเนี่ยเขียนแล้วก็นี่ก็เป็นตา พระบรมราชานุสาวรีย์อ๋ออ่านผิดนะครับเมื่อกี้ ที่ระลึกสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับ นี่ครับ อ่าตัวคำว่าสมติดไม่ชัดนะครับเนาะ เห็นไหมครับ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับนี่ แล้วก็นี่คือตาของหน่วย ปฏิบัติการสงครามพิเศษทางน้ำนะครับนี่ นี่ครับฉลามโต้เกลียวคลื่นนะครับ หน่วยสงครามพิเศษทางเรือ นะครับหรือหน่วยซิลเนาะนี่ครับ ผบ.หน่วยซิลเอาไปแจกตอนที่ หมูป่าติดถ้ำนะครับเหรียญเหรียญนี้นะครับเหรียญเหรียญนี้เลยดูกันให้ชัด นะครับผมเชื่อว่า แถวแถวจังหวัดของหมูป่าน่าจะมีเหรียญนี้ไว้เยอะแยะเลยนะครับเพราะว่าท่านผบ.ได้เอาไปแจกเนาะเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้รีวิวจบแล้วนะครับเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทำโดย หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนะครับ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม